โอ้ยท่อโหดจัด นี่ เออ สวยงามครับคันนี้ ท่อโหดมาก ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม โอ้โหหัวปลาดุกครับ ทีมงานเสียพีครับผมวันนี้นะครับผมพามาชมเจ้า Komatsu นะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปดครับ เก่านอกครับตัวนี้ โอ้ เพิ่งจะเคยพบเคยเห็นนะครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปด นะครับหาดูยากครับรุ่นนี้ ส่วนใหญ่จะเจอแต่ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ตัวนี้เป็นเก่านอกครับผม ตัวนี้ใบแท็กเล็กนะ ทีมงานเสียพีครับ โอ้ตัวนี้มีกล้องหลังครับนี่ Komatsu นะครับ คันนี้นี่ หาดูยากจริงครับไม่เคยเจอ เพิ่งจะเคยพบเคยเห็นนี่แหละ ที ซี หนึ่งสองศูนย์ นะครับ บางคนเรียกหนึ่งสองศูนย์บางคนเรียกร้อยยี่นะครับ แล้วแต่จะเรียกครับเรียกได้หมดแหละ อืมไวมากเลย สี่สูบครับเครื่องยนต์สี่สูบตัวนี้ common rail ครับ รหัสเครื่องยนต์ก็ เอส เอ เอ สี่ ดี เก้าห้า แอล อี ขีดห้าครับ อันนี้อ่านตามสเปคเลยนะ โอ้ไว ก็สูสีกับร้อยสามเลย สูสีกับหนึ่งสามศูนย์น่ะ โอ้ตัวนี้อาร์มจะเล็กกว่าครับ อาร์มสั้นกว่าร้อยสามสิบ ไป หก เอ็ม หกหนึ่ง เอ๊ะ หกหนึ่งหรือหกศูนย์วะ หกศูนย์หกศูนย์ หก เอ็ม หกศูนย์ สองสี่ศูนย์ นี่ครับจัดงานเที่ยวหน้าดินสวยๆครับผม โอ้คันนี้กระบะค่อนข้างยาวเลย วิ่งกันสามคันครับ โอ้หอนครับ มา โอ้ หก เอ็ม หกศูนย์ นี่สับเกียร์นี่หอนตลอดเลยครับวู้วู้เลยครับ สวัสดีไปยังทีมงานนะครับทุกคนเลยครับผม ทีมงานนี้เขาจัดจ้านย่าน ประโคนชัยครับ หากินโซน เอ่อ เขตพนมรุ้งบ้าง ประโคนชัยบ้าง ไป ดูการทำงานแบบใกล้ๆกันหน่อย ปุ้งกีนี่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า เองนะ ปุ้งกีเล็กครับ สเปคร้อยยี่ ปุ้งกีจะขนาดนี้ครับ ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดห้า สีฟันครับ โอ้ไวจัด ไปดูกันใกล้ๆเลยครับ ใบแท็กห้าสิบเซนนะ ใบแท็กเล็กครับตัวนี้ โอ้โห จัดดักจริงครับ ใส่ขนาดนี้นี่ งานงอกเลย นี่ เรียงดินได้สวยงามครับผม ไป ขึ้นบ่อสบายๆครับ เอาแค่ฟันก่อนนะ ตัวนี้นี่เก้าสิบหกแรงม้าครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เจ็ดสิบหกนะครับ เจ็ดสิบหกแรงม้า โอ้โห มาแล้วร็อกกี้คันสวยครับ คอโหดๆครับเนี่ย โอ้ท่อจะโหดไปไหนลูกเป้ ไวมากครับคันนี้สุดจัดเลย เออเก้าสิบหกแรงม้าครับไม่ใช่เจ็ดสิบหก เก้าสิบหกครับ <laughs> ไอ้ความแรงก็เท่าเท่ากับ ร้อยสามสิบดิ ไม่ต่างกันนะ ร้อยสามสิบเท่าไหร่วะ อือหือลั่นไหมลูกพี่ โอ้งานเหมาหรือไงนี่ โอ้โหแรงจัดครับคันนี้อูสงวนศักดิ์ครับ ถ้าวนท่อนี่ลั่นเลยนะนี่ อ่ะมาดูมุมนี้กันบ้างครับ น้ำหนักของเขาก็ สิบสองตันครับผมลบเลขศูนย์ออก โอ้ติดติ๊กเกอร์ร้อยสามสิบได้เลยเนี่ย <laughs> โอ้ลมแรงมากวันนี้ งานเที่ยวหรืองานเหมานี่โอ้โหพี่แกอัดเต็มกล่องเลยครับ ยัง โอ้หน้าดินสวยงามมากครับ ยัง โอ้จัดหนักเลยครับ นี่ ยังไม่พอใจ <laughs> แกเรียงดินให้สวยมากครับ ไป สองสี่ศูนย์เอาอยู่นะครับ ขึ้นเนิบๆครับ เอาดูกันต่อครับพี่น้อง นานๆจะได้เห็นนะครับ โอ้ลมแรงมากกว่านี้ สงสัยจะหนาวอีกรอบหนึ่ง หรือไม่ก็ฝนจะตก ดูกันใกล้ๆเลยครับ ให้ดูการทำงานนะครับ ผมว่าราคาน่าจะประมาณสัก เอ่อ ล้านห้าได้ไหม รุ่นนี้ เก่านอก อู้ไวมากครับ เอาใจสายเหลืองครับวันนี้เอาใจสายเหลืองนะ อืม สุดจริงครับ อันนี้ไว ไม่ต่างอะไรกับร้อยสามหรอกครับ นี่ นี่ ไป เดี๋ยวปิดท้ายกับพี่ร็อกครับผม มาแล้วครับ พอโหดครับนี่ มามาลูกแพะ ไปทำท่ออยู่ร้านช่างเจครับคันนี้ ดินมันไม่เข้าท่อนะ เออ นี่มันคล้ายๆรถพี่นนท์เลยนะเนี่ย เนี่ยดู ลายคล้ายๆกันนะ ร็อกกี้คันนี้สวยมากครับ สุดครับ แต่งเรียบๆครับ เออ สุดจัดครับ เออ ลั่นหน่อย เออ เอ้ยตัวจะดาบ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ bye bye กับเจ้า Komatsu ครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบขีดแปดครับผม จัดจ้านครับคันนี้ สวยงาม